ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
สวัสดีครับพบกับผม LOSO TV เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูลำนี้นะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับลำนี้ ลำนี้รื้อหมดเลยนะครับ ตั้งกงใหม่หมดเลยนะครับ เรือปั่นนะครับ นี่เขาจะเริ่มใส่ไม้แล้วนะครับ กงนี้เขาต้องทาสีหมดนะครับกันผุนะครับ เรือปั่นไฟนะครับผม เอามาดูนะครับเนี่ยเขาตั้งกงไว้นะครับ สวยงามนะครับ เรามาดูไกลๆนะครับ นี่นะครับ ช่างไม้เขากำลังใส่ไม้อยู่นะครับ ลำเล็กนะครับ เรามาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ไม้นะครับ นี่นะครับ ตั้งกงไว้ใหม่ ตั้งกงใหม่ไว้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ไม้ที่จะใส่ นิ้วครึ่ง น่าจะสองนิ้วนะครับ ไม้ที่ลำนี้ใส่นะครับ เรือปั่นนะครับ ลำเล็ก นี่นะครับ นี่ดูใกล้ๆนะครับ กงนี้ต้องทาสีนะครับ กัน กันไม้ผุนะครับผม นี่เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ ใส่กรงใหม่ไว้หมดเลยนะครับ กำลังจะใส่ไม้แผ่นที่หนึ่งแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับผม นี่ครับ นี่ลำเก่านะครับ ที่เขาซ่อมไว้แล้วก็ ไม่ได้ซ่อมต่อนะครับ เรือเขาทิ้งไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่กรงไว้หมดแล้วนะครับเขาครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆถ่ายให้ดูนะครับผม คลิปวันนี้สวัสดีนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every